ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่านี่คือแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้แล้วนะครับสำหรับตัว Teclast T40 Plus ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง 10.4 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอยังมากถึง 2K อีกต่างหาก หรือถ้าใครจะเป็นคนที่เน้นในเรื่องของสายโซเชียล ดูหนังฟังเพลงดูคอนเทนต์ผ่านพวก YouTube นะครับ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีอีกเช่นกัน เพราะมาพร้อมกับลำโพงถึง 4 ตัวกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ดีไซน์แบบ Premium หรูหรามากๆเลยเพื่อนๆ วัสดุของตัวเครื่องนะครับผลิตมาจากอลูมิเนียมแบบ two-tone ด้วยนะครับ ด้านบนจะเป็นเทาเข้ม ด้านล่างจะเป็นเทาอ่อน ส่วนในเรื่องของความบางนะครับก็ถือว่าบางมากๆเลยเพื่อนๆ โอ้โห จะบอกว่าใครต้องการแท็บเล็ตที่แบบดู Premium ดูหรูหรานะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Teclast T40 Plus กัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใหญ่ด้วยละกันนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาชมคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้ามาใหม่จากทางค่าย Teclast นะครับ นั่นก็คือรุ่น Teclast T40 Plus นะครับ เป็นตัวออกมาใหม่ล่าสุดเลยเพื่อนๆสำหรับในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้ราคาอาจจะสูงสักนิดหนึ่งนะ อยู่ที่ประมาณ 6,000 นิดๆนะครับ 6,000 ต้นๆ 6,000 กลางๆ ประมาณนี้ เพราะว่าสเปคทุกอย่างนี่คือเขาอัดมาแบบแน่นเอียดเลยเพื่อนๆนะ ถ้าใครกำลังมองหาแท็บเล็ตที่แบบว่าสเปคดีๆ สเปคสูงๆนะฮะ หน้าจอสวยๆ ลำโพงแบบเสียงดัง รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยเป็นร้านค้าที่ส่งออกภายในประเทศไทยของเรานะ ไม่ต้องรอจากต่างประเทศเลยนะครับ หรือถ้าใครจะสั่งซื้อจากทางแบรนด์โดยตรงก็สามารถทำได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ 2 ลิงก์นะครับ ในการรับประกันสินค้าเนี่ยตัวนี้เขารับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ดีไหม <laughs> รับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสั่งซื้อมาเครื่องมันมีปัญหาภายใน 7 วันเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะส่งไปให้เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ทันทีนะ เขาไม่มีส่งซ่อมให้นะครับ ถ้าภายใน 7 วันเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที แถมยังมีบริการซ่อมด่วนให้ภายใน 2 ชั่วโมงอีกต่างหาก ส่วนอุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับอะแดปเตอร์หัวชาร์จของเขาเนี่ยตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ 2.5 วัตต์นะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นสาย USB เพื่อนๆ ซึ่งรุ่นนี้นะครับพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็น Type C นะ ในส่วนของเคสนะครับ ตัวนี้ไม่มีแถมมาให้ แต่ว่าเขามีขายแยกต่างหาก เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดในร้านค้าได้เลยนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นฝาแบบปิดหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาตั้งนะครับ เวลาที่เรานั่งดูแท็บเล็ตอะไรแบบนี้เนาะ สามารถตอบโจทย์ได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เริ่มจากน้ำหนักของตัวเครื่องก่อนเลยสำหรับเจ้าตัว Teclast T40 Plus ตัวนี้นะครับ ขนาดของน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 520 กรัมนะครับเป็นขนาดที่ไม่ถือว่าหนักมากนะ เพราะโดยปกติแล้วพวกแท็บเล็ตจะประมาณ 500 กรัมขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้การดีไซน์ของเขาคือบางมากเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะหรูหราเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความบางเนี่ยตัวนี้บางเพียงแค่ 8.7 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะ ต้องบอกว่าดีไซน์แบบสวยโดนใจมากๆเลยนะครับ ส่วนวัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ต้องบอกว่ามันหรูหรา Premium จริงๆนะครับ ผลิตมาจากอลูมิเนียมแบบ two-tone นะครับ นั่นก็คือด้านบนจะเป็นสีเทาเข้ม ด้านล่างจะเป็นสีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็มีสกรีนคำว่า Teclast อยู่ตรงกลางแบบนี้ Premium มากๆเลยเพื่อนๆผิวของวัสดุนะครับจะเป็นงานด้านแบบลื่นๆนะ เวลาที่เราจับเนี่ยก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมีกล้องมาให้ใช้งาน 1 ตัวนะครับ ซึ่งกล้องหลังตัวนี้นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ทีเนี้ยเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าปุ่มเปิ่มพอร์ตต่างๆนี่คือเยอะแยะมากมายเลย เรามาดูกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องก่อนเลยฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นไมค์สนทนานะครับรูเล็กๆตรงนี้นะแล้วก็จะตามมาด้วยลำโพงตัวที่1นะครับลำโพงตัวที่2นะฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับจะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับมาดูกันที่ด้านบนกันหน่อยด้านบนเนี่ยฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องรีเซ็ตนะ มองเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนพวกไมค์สนทนาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วช่องตัวนี้จะเป็นช่องเอาไว้กดรีเซ็ตเครื่องนะครับเวลาที่เครื่องมันค้างมันหน่วงมันช้าอะไรแบบนี้เราสามารถกดรีเซ็ตตัวเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับมีลำโพงตัวที่3มีลำโพงตัวที่4นะฮะฟังไม่ผิดรุ่นนี้มีลำโพงมาให้เราใช้งานเนี่ยทั้งหมด4ตัวเลยฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นปุ่ม power แล้วก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับช่องใส่ซิมการ์ดเนี่ยรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ Hybrid Slot นะครับยังไม่ใช่3สล็อตนะต้องแจ้งไว้ก่อน แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนั่นเองช่องเสียบสายชาร์จเนี่ยตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับมาดูกันในส่วนของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 10.4 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ย 2K อีกต่างหากนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตอบโจทย์ให้กับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงได้เป็นอย่างดีเลยเพื่อนๆ มาดูกันในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัว Teclast T40 Plus ตัวนี้ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ 60 Hz นะครับ เป็นระดับเริ่มต้นนะ แต่ค่อนข้างแปลกใจนิดนึงนะครับ จากการที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ย เวลาที่เราไถดูฟีดข่าวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลื่นมากนะครับ สามารถเอาไปเทียบกับพวก 90 Hz ได้เลยนะ เฮ้ยแอบแปลกใจเหมือนกันนะครับ ดูสิ เห็นไหม นี่คือหน้าจอ 60 Hz เพื่อนๆแต่ว่าค่อนข้างที่จะลื่นมากนะครับ เห็นไหม แล้วเวลาที่เราพิมพ์แป้นพิมพ์ต่างๆนะครับ พิมพ์ตัวอักษรอะไรแบบนี้ก็พิมพ์ติดง่ายนะครับ แล้วก็ลื่นด้วย การ feeling การ touch อะไรแบบนี้นะฮะ คือมันสามารถตอบโจทย์แล้วก็ตอบสนองต่อนิ้วเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของการใช้งาน 2 หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถใช้งาน 2 หน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะดู YouTube ไปด้วย เล่น Facebook ไปด้วย ก็สามารถทำทั้ง 2 อย่างได้ไปพร้อมๆกันเลย ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าก็มีโหมดถนอมสายตามาให้เราใช้งานด้วยนะครับ จะเป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเอง หรือถ้าใครอยากจะใช้งานในส่วนของธีมสีมืดนะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ มาเทียบกันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ดูผ่าน YouTube เนี่ยความละเอียดที่สามารถดูได้สูงสุดจะเป็น 1080p นะครับ สีสันของหน้าจอต้องบอกว่าดีมากเพื่อนๆ คือสีค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็สีสดนะครับ มาดูกันที่การเล่นแอป TikTok กันหน่อยนะครับ โอ้โห สีสันของหน้าจอต้องบอกว่าสว่างสดใสดีมากๆเลยเพื่อนๆ เวลาที่เราดูคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีมากนะครับ จอใหญ่เต็มตาเนาะ น้องลิซ่ามาแล้วนะฮะ
Lisa love
คนอะไรน่ารักมากๆเลย
Lisa love me. 맞아요.
จอสีดีมากๆนะครับเพื่อนๆ มาดูกันในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า CPU ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ เรามาดูกันที่คะแนน AnTuTu กันก่อนเลยนะครับ คะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น 233,992 คะแนนนะครับ เป็นคะแนนของ CPU เนี่ย 66,820 คะแนน คะแนนของการ์ดจออยู่ที่ 50,618 คะแนนนะครับ ในส่วนของ CPU เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Unisoc T618 นะครับ เป็นชิปเซ็ตที่ สถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะครับ clock speed ของ CPU ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลย ในเรื่องของการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Mali G52 นะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผม test มาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 เกมนะครับสำหรับเกม ROV เนี่ยรุ่นนี้สามารถเล่นได้แบบ 30 frame rate นะครับแล้วก็การเล่นแบบ 30 frame rate เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างนิ่งนะฮะ frame rate คือมันไม่ตกไปกว่านี้แล้วเพื่อนๆช่วงชุลมุนช่วงเข้าตีเนี่ยสามารถเล่นได้แบบไหลลื่นนะครับไม่มีอาการหน่วงไม่มีอาการ lag ใดๆทั้งสิ้นนะครับ feeling การ touch อะไรแบบนี้โอเคเลยนะครับเวลาที่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาบังคับอะไรแบบนี้ทำได้ค่อนข้างลื่นนะครับ มาดูกันในส่วนของการเล่นเกม Free Fire กันบ้างนะครับเพื่อนๆกราฟิกเนี่ยตัวนี้ผมปรับสุดไปหมดทุกอย่างเลยนะแล้วก็สามารถเล่นแบบลื่นไหลเลยเพื่อนๆไม่มีอาการหน่วงหรือว่าสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะฮะซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าจอมันใหญ่เกินนะแล้วผมบางทีมันกดบังคับซ้ายบังคับขวาเวลาที่จะกดเลือกปืนกดล็อกเป้าอะไรแบบนี้คือมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนโทรศัพท์มือถือเนาะแต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะใช้งานจอใหญ่ๆในการเล่นเกมอ่ะก็สามารถเอาไปลองใช้ได้นะเพราะว่าจุดเด่นของรุ่นนี้คือหน้าจอมันค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ใช้งานในส่วนของ multi-touch เนี่ยตัวนี้สามารถสัมผัสหน้าจอพร้อมกันได้สูงสุดจะอยู่ที่ 10 จุดนะครับตอบสนองในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยได้ดีมากๆมาดูกันในส่วนของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 GB นะครับถ้าพื้นที่การจะเก็บข้อมูลไม่เพียงพอสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ 256 กิกนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วเพื่อนๆ แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของการเลือกซื้อแท็บเล็ตเนี่ยควรจะเลือกซื้อเวอร์ชัน Android ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวกแท็บเล็ตเขาจะไม่ค่อยอัปเดตซอฟต์แวร์ให้นะครับ หรืออย่างมากเนี่ยจะเป็นการอัปเดตพวกความปลอดภัยของตัวเครื่องซะมากกว่านะครับ จะไม่ค่อยอัปเดตข้ามเวอร์ชัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะซื้อทั้งทีควรจะซื้อ Android 11 เลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อพวก Android 9 Android 10 อะไรแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ได้ไปต่ออยู่แล้วนะครับ โทรศัพท์ของเราเนี่ยเวอร์ชันมันจะเก่าเร็วจนเกินไปนะครับ เลือกซื้อเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยคือดีที่สุด ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีมากๆเพื่อนๆ ซึ่งก็รองรับได้ตั้งแต่ 2.4 GHz และ 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยถ้ารุ่นไหนที่มันรับสัญญาณ 5.0 ได้เนี่ยผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะอัปโหลดดาวน์โหลดได้เปรียบกว่า 2.4 ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ใครที่เป็นสายโหลดหนังนะครับ เหมาะเจาะมากๆเลย มาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล มันมีสโลแกนอย่างหนึ่งเพื่อนๆ ถ้าหากว่าจะซื้อแท็บเล็ตเนี่ยอย่าไปเน้นในเรื่องของกล้องนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครจะเน้นในเรื่องของกล้องอย่าไปซื้อแท็บเล็ต มันมีสโลแกนแบบนี้จริงๆนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์หลักๆ อย่างพวกซัมซุงหัวเว่ยอะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วพวกแคปกล้องจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วเพื่อนๆ เช่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับ มันอยู่ในระดับที่พอถ่ายได้นะครับ ซึ่งกล้องหลังที่ผมไป test มาเนี่ย ถ้าเวลาไปถ่ายกลางแจ้งถือว่าตอบโจทย์ได้นะ สีสันความสว่างของภาพเนี่ยคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ แต่ถ้าจะไปถ่ายในที่มืดๆแสงน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 6,600 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากๆ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตชาร์จเนี่ยตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับชาร์จเร็วแต่อย่างใดนะ มาลอง test กันในส่วนของงานลำโพงกันหน่อยนะครับเพื่อนๆจุดเด่นของรุ่นนี้นั่นก็คือในเรื่องของลำโพงเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อย คุณภาพเสียงเป็นไงกันบ้าง อันนี้คือเปิดสุดแล้วนะ โอ้ดังมากอะ่ะ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยนะครับ ยืมเพลงมาทดสอบสักหน่อยหนึ่งนะ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน
เบสอาจจะบางไปสักนิดนึงนะ
You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือ
จะเน้นมาในเรื่องของเสียงกลางเสียงคนร้องนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ
ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นะเรียวที่นี่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนจะชู้พอได้จะรู้มันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ย้ำอีกทีสิหนูถ้ามี
โอ้โหเสียงใสอ่ะ
ใจให้กันถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจ
และนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Teclast T40 Plus นะครับเป็นแท็บเล็ตที่ Premium คุณภาพสูงมากๆเลยเพื่อนๆถ้าใครสนใจสินค้านะครับเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะซื้อจากทางแบรนด์โดยตรงก็สามารถทำได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่มีขายภายในประเทศไทยผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับอย่าลืมนะว่าสินค้าที่ส่งออกจากไทยเนี่ยมีประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน 7 วันเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีนะฮะส่วนในเรื่องของศูนย์ซ่อมศูนย์บริการก็มีภายในประเทศเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจในเรื่องของการบริการหลังการขายได้เลยเพื่อนๆถ้าในคลิปนี้นะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ